พลอยเฌอมาลย์ผอมมาก แฟนๆเป็นห่วงสุขภาพนะคะ หลังจากเห็นภาพแล้วเนี่ยแทบจะจำไม่ได้เลยค่ะ ทำเอาชาวเน็ตนะคะถึงกับตกอกตกใจนะคะ แล้วก็ขยี้ตากันแบบรัวๆเลยค่ะ เมื่อได้เห็นภาพของตัวแม่ตัวมัมอย่างพลอยเฌอมาลย์ในลุคที่ผมสั้นนะคะ โดยเจ้าตัวในรูปเนี่ยต้องบอกว่าดูซูบผอมมากๆ ทำเอาหลายคนเป็นห่วงว่าสาวพลอยเนี่ยนะคะจะสุขภาพไม่ดีหรือเปล่าโดยในภาพดังกล่าวนะคะ ก็มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งค่ะ ได้ลงรูปนะคะ กับคุณพลอยขณะที่เจ้าตัวไปเลือกซื้อของในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าสาวพลอยในรูปดังกล่าวเนี่ยดูผอมมากๆ จนหลายคนนะคะจำไม่ได้เลยค่ะและเมื่อภาพดังกล่าวนะคะ ถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตค่ะ ก็กระหน่ำเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมาย เกี่ยวกับรูปร่างของคุณพลอยนะคะ ที่ดูซูบผอมจนเกินไป จนหลายๆคนเป็นห่วงเรื่องของสุขภาพของนางเอกในดวงใจว่าไม่สบายหรือเปล่า เป็นอะไรหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นเพราะมุมกล้องทำให้เจ้าตัวดูผอมได้ขนาดนี้มีคอมเมนต์มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใช่ตัวจริงหรือเปล่า ทำไมดูไม่เหมือนเลย ขอโทษนะคะ จำไม่ได้เลยค่ะ ดูแล้วดูอีกว่าใคร เขาไปทำอะไรมา ทำไมเปลี่ยนไปเยอะจังเลย สวยเหมือนเดิม แต่ว่าผอมไปหน่อย มีอาการตอมใจหรือเปล่าคะ ยังไงก็ต้องรอเจ้าตัวนะคะ ออกมาอัปเดตว่าเป็นยังไงกันบ้างเรื่องของสุขภาพร่างกาย แต่สำหรับคุณพลอยเฌอมาลย์บุญยศักดิ์เนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นนักแสดงที่ได้รับการยอมรับแล้วก็มีชื่อเสียงมากๆ เพราะว่าเธอมีฝีมือมากๆนะคะ ในการแสดงละครภาพยนตร์แล้วก็โฆษณาค่ะภูมิลำเนาเดิมเนี่ยเป็นคนกรุงเทพมหานครนะคะ จบการศึกษาจากเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ค่ะ แล้วก็ปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ โดยคุณพลอยเนี่ยนะคะมีเชื้อสายไทยจีนค่ะ มีน้องสาวนะคะ ชื่อคอเดียอาทิตยาบุญยศักดิ์นะคะ อยู่ในวงการบันเทิงเช่นเดียวกันด้านผลงานนะคะที่ทำให้เป็นที่จดจำโดยเฉพาะบทดราม่าที่เข้มข้นนะคะ อาทิเช่นระเริงไฟ พราวนะคะ รักเธอทุกวัน เพลิงพายุค่ะ และก็ผลงานภาพยนตร์ที่สร้างชื่อเสียงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชั่วฟ้าดินสลาย เพื่อนกูรักมึงว่ะ และก็ยังมีผลงานโฆษณาแล้วก็แฟชั่นอีกมากมายค่ะ โดยในชีวิตส่วนตัวปัจจุบันนี้นะคะ คุณพลอยเนี่ยเป็นที่รู้จักในฐานะคนที่ตรงไปตรงมา แล้วเธอยังรักอิสระด้วยนะคะ เธอมีความชัดเจนในเรื่องของความคิดแล้วก็แนวทางการใช้ชีวิต ซึ่งทำให้แฟนคลับเนี่ยชื่นชมเธอมากๆค่ะ แล้วก็คอยติดตามชีวิตส่วนตัวของเธออยู่เสมอ คุณพลอยเนี่ยนะคะยังมีความสนใจเรื่องของสุขภาพแล้วก็การท่องเที่ยวนะคะ โดยมักจะแชร์สิ่งต่างๆเหล่านี้ผ่านทางโซเชียลด้วยค่ะ ยังไงก็ยังคงเป็นห่วงสุขภาพของคุณพลอยนะคะ นางเอกในดวงใจค่ะ